อ่ะไปกันเลยครับแฟนๆครับปลอดคร่าวๆของพิชัยลูกบ้านใหม่นะครับ ชื่อจริงว่าอภิรักษ์ไทยกะโทกนะครับเจ้าฟานครับวัยสิบเจ็ดปีร้อยหกสิบเอ็ด มาจากหนองหงส์ครับบุรีรัมย์ครับ มีคุณวันคงสิทธิ์ครับเป็นหัวหน้าคณะ เทรนเนอร์ก็คือคิงคองลูกบ้านใหม่ครับชอบซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตครับสี่สิบห้าชนะ ยี่สิบแปดครับแพ้สิบห้าคู่ต่อกรครับ ทางด้านของคูลิฟ สอลิเดียนะครับ รณกร หนูหมัดมะนะครับอาริสนะครับเจ้า นักชกสายเลือดมุสลิมครับวัยสิบแปดปีร้อยหกสิบสอง ท่าศาลาส่งเข้าประกวดครับจากนครศรีธรรมราชมีผู้ใหญ่พรชัยครับอยู่ในเวทีครับเกาะสมุยเจ้าทะเลทองครับเป็นสตาฟเทรนเนอร์ชอบรถถังหกสิบครั้งชนะสี่สิบสี่ครับคุณเป๊กกี้ครับ
แม่คูลิปนี่จะเตะสูงอย่างเดียวนะครับมาก็เรียกว่าไฟสูงนะครับดูครับมาไม่เน้นลำตัวนะครับเน้นแบบบริเวณสูงอย่างเดียวการจะตกครับพิชัยตั้งไว้นะครับพิชัยเตะขวาต่อยขวา มาแบบไม้คู่ครับอัปเปอร์คัตซ้ายหนึ่งสองจังหวะจับใน ตั้งกำแพงหน้าไว้
เอาละครับ ที่ว่าง่ายๆอาจจะดูเหมือนไม่ง่ายแล้วนะครับ พิชัยเอาละขยับซ้าย เสียงนี้ที่รอคอยครับ ซ้ายยาวซ้ายยาวแล้วครับเอาละครับพิชัยกดดันต่อ ล็อก ตี แม่ต้องออกซ้ายจัดๆหน่อยครับคูลิฟ
ลากมาจากท่าศาลานู่นแหละครับ ต้องกล้ากล้าศาสตร์หน่อยครับไม่กล้าชิงออกก่อนนี่รอก่อนโดนก่อนนะครับ ออกไหมออกไหมแฟนๆรอเฮอยู่นะครับ แม่แกจะเล่นการคออย่างเดียวครับหลุดโดนนี่ครับ ไฟสูงก็หลุดโดนจิ้มซ้ายอีกโดน เร่งขวาอีกทีหนึ่ง
แม่กองเชียร์ของคูลิฟนะครับอยู่ในชุดเดียวกับเพชรร้อยป่าแล้วก็เพชรอันดาสอลิเดียเนี่ยนะครับ เอาล็อกในตีพยายามโอ้ยเหน็บเข่าครับพี่ชัย
แม่ แข้งซ้ายของคูลิฟยังทำงานไม่เต็มที่นะครับไม่ต่อเนื่องขาดความต่อเนื่อง แฟนมวยก็ตะโกนรออยู่นะครับซ้ายซ้ายซ้ายเอา ได้มาจากซ้ายสองซ้ายก็ยังพอจะได้เชครับได้เชียร์เอาตีบิตตี้ตีตีไม่ได้ครับพี่ชัยนั้นตอนนี้ อาจจะใช้หมัดน้อยลงนะครับหันมาเล่นจังหวะมากขึ้นครับพี่ชัยดูครับถีบขวาเท้าหลัง
เปิดเกมรุกมาสามยกนะครับยกสี่มาตั้งรับบ้างครับทางด้านของพิชัย ให้คูลิฟเดินเข้าหาครับ แม่ทีต่อทีพอได้อยู่ครับ แต่ว่าขอยาชุดหน่อยครับ กองเชียร์บอกเร็วๆขอยาชุดหน่อยครับให้มันกระเตื้องหน่อยจะได้บังตัวออกตัวได้คุณเป๊กกี้
มาดูครับจังหวะเดินเข้าไปของคูลิฟครับ ยังเดินไม่ติดประต่อนะครับเอาพิชัยโอ้ยโดนซ้ายเข้าไปครับแม่พิชัยโต้ขึ้นขวาได้ทีครับล็อกรัดในครับแม่ใช้สายเก๋าใช้ประสบการณ์รัดอยู่
กล้าหน่อยครับกล้าแล้วมันจะเกิดครับวงการมวย ต่อยมวยแบบกล้ากลัวถึงกระช่างไม่ถึงกระช่างนี่จะเป็นยอดมวยยากนะครับ จะพลิ้วก็พลิ้วให้สนุก จะโหดก็ต้องประเภทเอาให้ยางแตกไปเลยครับเอาครับ ครึ่งครึ่งกลางกลางไม่ได้ครับเอาครับเอาให้ชัดครับ เอาซ้ายมาขวาคืน แม่ จะเดินได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับคูลิฟ แฟนๆรอเฮอยู่อาพี่น้องนครศรีธรรมราชท่าศาลารอลุ้นจับแม่แม่แม่ ไปโดนลูกแบบนี้นะครับคุณเบกกี้
แม่ขาอ่อนไปนิดเดียวเองนะครับเอาลุกขึ้นมาใหม่ครับต้องเร่งแล้วนะครับคูลิฟต้องเร่งแม่ตอนนี้เข้าไปจับในครับแม่ลงล่างอีกต่างหาก
โอ้เมื่อสักครู่นี้เสียหายครับเสียหาย แข้งซ้ายได้นะครับแต่ว่าจังหวะไปขาอ่อนนะครับนี่แหละครับ เรี่ยวแรงพละกำลังที่ถดถอยนะครับโอ้โห ออกไปต้นยกห้านี่ได้ซ้ายครับแล้วก็ขาอ่อน
ไม่มีปัญหาครับไปทางมุมแดงครับนักสู้จากบุรีรัมย์ครับพิชัยลูกบ้านใหม่ครับชนะคะแนนภูลิฟ สอลิเดียหรือว่าผู้ใหญ่พรชัยท่าสลาครับ